บ่าวที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันที่ 10 นะครับกันยายน 66 นะพี่สมาชิกซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับเนาะก่อนอื่นมาที่สวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำนครสวัสดีนะครับพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนด้วยเนาะพี่สมาชิกนะครับเนาะ พี่สมาชิกบางคนอาจจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับเป็นวันครอบครัวพี่สมาชิกบางคนอาจจะไปทำงานหรือพี่สมาชิกบางคนอาจจะไปทำบุญนะครับก็ขอให้มีความสุขในวันหยุดวันนี้ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับผมเนาะนะครับก็ตามแนวทางกันต่อกับแนวทางผมเนาะเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อนะพี่สมาชิกนะครับสลับแนวทางฮานอยผมมีให้เป็นประจำทุกวันนะครับผมเนาะนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยเด้อพี่สมาชิกเวลาผม อัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีนะพี่สมาชิกขอบคุณพี่น้องๆไว้ด้วยกันและกันนะครับผมเนาะอ่ะนะครับมาดูคำเตือนกันก่อนเนาะนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเด้อการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะพี่สมาชิกไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะเด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมด้วยเนาะนะครับอ่ะมาดูคำเตือนแล้วมาดูสรุปผลเมื่อวานนะพี่สมาชิกว่าเป็นอย่างไรสลับ ฮานอยผมเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะวันที่9นะครับเดือน9 66นะ เมื่อวานผมให้เด่น6กับ7นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ เทียบเคียง4นอยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะมีนอยเฉพาะกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะอันนี้มัดรวมนะพี่สมาชิกเป็นฮานอยมัดรวมนะสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่ผมไม่ได้แยกหน่อยให้นะครับ อ่ะมาดูผลกันเลยนะพี่สมาชิกเทียบเคียงผลกันเลยเนาะนะครับนอยกิจนะ45606นะพี่สมาชิก45606โอ้โหนอยกิจถือว่า ปังไม่ไหวเลยเมื่อวานนะมา3ตัวนะพี่สมาชิกนะครับนอยกิจนะ 456นะครับเนาะอันนี้465นะพี่สมาชิกนี่มาชุดนี้เลยนะครับสลับนอยกิจเนาะนะครับ เขียวก่อนนะครับขีดเขียวก่อนนะครับถือว่าปังไม่ไหวนะครับสลับนอยกิจเนาะนะครับ พี่สมาชิกบางคนอาจจะมาไม่ถึงนอยกิจเนาะ นี่เลยนะครับ4ผมให้4 6 5นะแต่เข้ามา4 5 6นะพี่สมาชิกสลับนอยกิจมา3ตัวนะแล้วก็6ลงอีกนะครับพี่สมาชิกในหลักหน่วยสลับในชุด2ตัวเนาะ นี่เลยนะครับแล้วก็ พิเศษนะครับ5 7 5 7 8 5 7 5นะครับมีไหม75ไม่มีนะครับพี่สมาชิกโอ้โหเสียดายมากเลยนะครับเนาะนะครับ7ลงนะครับมี79 71 70นะครับผมไม่ได้ให้75 7ลงนะพี่สมาชิก พิเศษ7อยู่หลักใน3ตัว7อยู่หลัก10นะครับแล้วก็78มีไหม78กระโดดไป79นะครับพี่สมาชิกโอ้โหนะครับถ้าจับอย่างนี้ก็ ไม่มานะครับมาในตัวเด่นนะครับ7เด้งนะสลับพิเศษนะพี่สมาชิกนะครับให้79มา78แล้วก็ปกตินะครับ252 25251นะพี่สมาชิก25251นี่ไม่มานะเพราะว่าผมให้6กับ7นะครับ เบิ้ลไม่ลงเลยนะพี่สมาชิกเมื่อวานนะครับเนาะแล้วก็ VP นะครับเนาะ63194นะครับเนาะไม่ใช่สิ23194โอนะครับจะเมคกับตัวเองแล้ว231นะครับ1เรียงมาเลยนะครับ94นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ผมให้64นะครับแต่ผมเน้นให้94ด้วยนะครับโอ้โหนะพี่สมาชิกนะครับ นะครับถือว่ามานะครับถือว่ามานะครับในชุด VP นะ94นะนี่ในชุดนี้นะครับ เพราะว่าผม เน้นเป็นตัวเน้นด้วยนะครับแล้วผมก็กลับหัวให้ด้วยนะครับผมย้ำกับพี่สมาชิกอยู่นะว่าถ้าผมกลับหัวผมถือว่ามานะนี่นะครับผมกลับหัวให้นะเมื่อวาน นะครับก็จะมา94ชุดนี้เนาะ นะครับมีใครกลับหัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับแต่ผมให้64นะแต่ผมกลับหัวให้ด้วยนะครับเนาะกับชุดเดียวเนี่ยในชุดเน้นนี่แหละนะพี่สมาชิกนะครับแต่เบิ้ลไม่มาเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยเนาะน้อยพิเศษนี่ก็7เด้งเลยนะพี่สมาชิกนะครับแต่ปกติไม่ปกติเมื่อวานนะครับ VIP ก็มาในตัวกลับนะพี่สมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะก็ทำเต็มที่แล้วสลับเมื่อวานนะพี่สมาชิกก็ นะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะพี่สมาชิกอาหารนักรบย่อมมีบาดแผลเด้อพี่สมาชิกนะครับเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อเนาะนะครับมีให้เป็นประจำทุกวันสลับแนวทางฮานอยผมนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ <coughs> ชอบก็แคปไว้จดไว้เด้อพี่สมาชิกนะครับผมอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเนาะนะครับ นะครับ ฮานอยวัน ฮานอย วันนี้นะครับ วันที่10นะวันนี้วันที่10นะ 10/9/66นะครับอีกไม่กี่วันเนาะอีกไม่กี่วันก็จะ ถึงรัฐบาลไทยเลยนะพี่มาชิกสำหรับรัฐบาลไทยผมนะครับ ผมลงแนวทางให้แล้วนะสำหรับรัฐบาลไทยนะพี่มาชิกนะครับเนาะใครยังไม่ได้ติดตามรับชมไปติดตามรับชมเด้อพี่มาชิกสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสูตรเดินดีต่อเนื่องนะครับงวดที่ผ่านมาก็มาใน87เด้อสำหรับรัฐบาลไทยผม นะครับ อย่าลืมไปกดติดตามรับชมนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะมาดูตัวเด่นนะพี่สมาชิกนะครับ <coughs> เด่นวันนี้นะพี่สมาชิกผมให้ตัวนี้นะ8กับ1นะพี่สมาชิก8กับ1 1กับ8นะวันนี้นะครับชอบก็แค่ไว้จดไว้เด้อสำหรับในตัวเด่นเนาะแล้วก็2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่น 2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ8 4นะครับ8 5นะครับ8 6นะพี่สมาชิกนะครับ1 2นะครับ1 4นะแล้วก็1 3นะวันนี้ไม่จับเบิ้ลให้นะพี่สมาชิกนะครับดูดิว่าเบิ้ลจะลงไหมวันนี้ไม่จับนะครับ วันอาทิตย์เนาะวันนี้นะครับเนาะแนวทางผมไม่ได้ติดเบิ้ลนะแนวทาง8กับ1นะครับไม่ใช่พี่น้องมานะครับ มาดูตัวเน้นผมเลยนะพี่สมาชิกมาดูตัวเน้นเนาะนะครับ1331นะพี่สมาชิกวันนี้นะแล้วก็8558เด้อนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้เนาะอันนี้คือเฝ้าระวังนะพี่สมาชิกเฝ้าระวัง86เป็น89เด้ออันนี้เฝ้าระวังชุดเดียวพอเมื่อวานผมก็ให้ชุดเดียวนะครับ6กับ9ผมให้ชุดเดียววันเอาในตัวนี้นะครับวันนี้มีอยู่ชุดหนึ่งก็เลยกลับหัวให้เลยนะครับเนาะนะครับถ้าเข้ามาผมถือว่ามานะในชุดกลับหัวนะคือมาชิกนะครับเนาะในทางเบิ้ลไม่เอาวันนี้นะครับ ผ่านนะครับเนาะเอาละ3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ3ตัวเด่นเด้อ3ตัวเด่น3ตัวนะครับเนาะ5 8 6นะแล้วก็2 1 4นะแล้วก็4 1 3นะพี่มาชิกนะครับเนาะนี่เลยนะชุด3ตัวนะครับ3ชุดอีกเหมือนเดิมนะครับพี่สมาชิกเนาะนะครับ ดูดิวันนี้จะลงไหมนะครับเนาะเมื่อวานนี้3ตัว ไปเฉพาะกิจนะพี่สมาชิกในชุด3ตัวเนาะ นี่เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะพี่สมาชิกสลับแนวทาง ฮานอยประจำวันที่10นะครับวันนี้เนาะนะครับเดือน9 66นะผมให้เด่น8กับ1 1กับ8เด้อที่มาชิกนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะครับแล้วก็2ตัวเด่นเด่น2ตัวก็มี8 4 8 5 8 6นะ1 2 1 4แล้วก็1 3ผมเน้นให้8 5กับ1 3นะที่มาชิกนะครับนะครับชุดนี้ระวัง6กับ9ด้วยเด้อนะครับ8 6ระวังกลับหัวมานะครับมีชุดเดียววันนี้นะครับวันนี้ไม่จับเบิ้ลนะครับ3ตัวเด่นก็5 8 6แล้วก็2 1 4แล้วก็4 1 3นะพี่มาชิกนะครับเนาะยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวไปเลยเด้อวันนี้จะได้ปังๆกันอีกนะครับเนาะไหนๆ3ตัวเมื่อวานลงละวันนี้ขอให้ลงอีกนะพี่มาชิกสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวนี้มาลุ้นปังกันสลับในทางฮานอยนะพี่มาชิกสลับในทางรัฐบาลไทยใครยังไม่ติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับท้ายคลิปผมจะปัก end screen มาให้พี่สมาชิกก็ไปจิ้มชมได้เลยนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะพี่สมาชิกผมมีแนวทางมงคลนะครับเนาะผมมีแนวทางมงคลนะเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พี่สมาชิกได้ชมนะครับเนาะ ผมไปขอบารมี เจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองมานะพี่สมาชิกเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ชมนะครับ ผมเคยไปล้วงขอบารมีท่านนะ2 รอบนะฮะที่ผมลงคลิปให้เนาะนะครับแนวทางถือว่า เดินมาดีนะดูลักษณะการล้วงเนี่ยเหมือนจับลูกบอลเนี่ยถือว่าเดินมาดีเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ชมพี่สมาชิกได้ชมถ้าใครชื่นชอบแนวทางมงคลนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองที่ผมไปขอโชคกับท่านนะครับก็คอยติดตามรับชมในคลิปนะพี่สมาชิกที่ผมจะลงคลิปให้ชมนะครับเนาะนะครับผมขอเป็นรัฐบาลไทยนะงวดประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับก็คอยติดตามนะครับถ้าใครชื่นชอบแนวทางมงคลนะพี่สมาชิกนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้บอกที่ขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับผมเนาะว่าจะใดบ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดในการให้แนวทางนะครับบอกที่ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันละกันเนาะแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีก็ปรับแต่งแก้ไขไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดเด้อนะครับเนาะเดี๋ยวเย็นมาลุ้นปังกันขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีนะครับผมเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the